ฝันสองคืนติด
อืม
คนหลายหลายเด้ออยู่ในวัดนั่น
อืม
หลายคักหลายแน่บัดที่นี่เลี้ยวไปทางพุ่นอาจารย์สามารถย่างมา
สิบสี่
สิบสี่
นี่ดิ
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมเมื่อนี้ผมพา เอฟ ซี เดินทางมาที่วัดหลวงปู่พระนาไฮนะครับผมล่าสุดแอดไม่ได้บนอธิษฐานแล้วสำเร็จนะครับผมปกติส่วนมากแอดไม่ก็สิมักมาบนนะครับ ขอการเงินการงานโชคลาภขอสุขภาพร่างกายนะครับ เพิ่นได้และเพิ่นก็สิมาแก้บนตลอดนะครับมื้อนี้ได้ยินข่าวว่าเพิ่นจะขอตัวเด็ดตัวดีมาฝากพี่ฝากน้องฝาก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับผม ให้ เอฟ ซี ท่านไหนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องก้าพารวยด้วยนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ใครแชร์ขอให้มีโชคใครแชร์ขอให้ดวงเปิดใครแชร์ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีนะครับ วันนี้ก็มากับอาจารย์สามารถนะครับ มากับคนท้องมากับครอบครัวนะครับผมน้องข้าวปั้นกับมานะครับผมเอาเดี๋ยวลุ้นด้วยกัน
พอขอเงินแบ่งลูก
เงินแบงค์เหรอ
มาเดี๋ยวมันหยอดเครื่องนี้
ได้ครับ โอเคโอเค
มันหยอดเครื่องนี้แล้วหยอดทั้งเทียนเด้อ
เงิน เงินเหรียญไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ได้ตู้นี่
อ๋อได้ได้ตู้อ่ะเงินแบงค์อ่ะสาธุก่อนนะ เอาอันไหน เอาอันใหญ่ก็ได้ เอา
แม่ใหญ่
อันไหนก็ได้ เอา
ขอญาติโยมจงตั้งใจรับพร
อย่างนี้
อภิวาทนาสีริส
จะได้เลขตัวอย่างเนาะ
นิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
อยากได้เจ็ดมากกว่า
เชิญเสี่ยงเซียมซ
อยากได้เจ็ด
แม่น
ี
ที่ได้เจ็ดจังไดบ่ทันได้ออกอยู่
อยากได้เป็นเลขเจ็ดนะบ่ได้ได้บ่สิบสี่
สิบสี่
นี่ดิ
หนึ่งสี่
อืม
อ๋อเพิ่นเสียงเซียมซี่ได้เลขหนึ่งสี่เอามาอ่านเบิ่งเอามาอ่านเบิ่งหนึ่งสี่ดีบ่
หนึ่งสี่
หมายเลขหนึ่งสี่โอ้มีตัวเลขอยู่ในนี้สี่สามหกงามงามใบที่สิบสี่
อุ้ยเฮีย
นะ
นี่มันได้ไป
ใบที่สิบสี่บอกว่าระวังวาจาเนี่ยเนี่ยพูดให้เพราะอืม
ขอญาติโยมจงตั้งใจรับพร อภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตาโลธัมมา วัฏฐันติอายุวันโนสุขัง
คือเสียงหลายอันแท้วะนี่ เดี๋ยว
มีมึงเอาวะ เบิด มา ตาก่อน
มันมีตัวเลขอยู่บ่อันนี้
เอาไว้เข้า บ่มี หาหาหัวง่ายกัน
มาห้าบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวถามไอ้ปั้นก่อน
หาหัวง่ายกันกัน
อืมเอานี่เก็บไว้นี่เก็บไว้
มีตัวเลขอยู่พ่อมีตัวเลขอยู่สาม
เดี๋ยวเดี๋ยว เลขสาม
เอา
สามตัวเดียว
แม่
นี่จะเป็นสามหนึ่งสี่เท่านั้นแล้ว
นี่ไม่ จับ ไป
มาเด้อมาเด้อไปกันเด้อ
สามหนึ่งสี่เอ้า สามหนึ่งสี่อันนี้สามสี่หก ไปแล้วแอดไม่ไปแล้ว
จับไป จับไป
แม่แม่แม่ ไอ้ปั่นมาเด้อระวังน้องอันเลนขี้ถูกเด้อ
สวัสดีแอดไหม มาหยังนี่มาหยังนี่
สวัสดีจ้า มาแก่บุญจ้า
ยังก็
มาแก่บุญปูนะให้จ้า
มาแก้บน
จ้า
แปลว่าสมหวังบ่นี่
สมหวังจ้าเพราะว่ามาแก่บุญอันตอนมีเรื่องอยู่ในท้องเนาะเจ้าของสิคลอดก็เลยมาขอว่าให้แม่กับลูกนะปลอดภัยเด้อปูลูกหลานเสียวไข่
อืม อ่ะ
มาแผงหนึ่งแล้วก็
อืม
น้ำแดงแพ็คหนึ่ง
อืม
แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เอาไข่มาแผงเดียวเด้ เอาไข่มาสองแผงตั้งใจอยากได้นะนะ ก็เลยเอามาสองแผง
อืม มาสองแผง
จ้า
ได้ยินว่าจิจุดเทียงท้ายพร้อมบ่
จ้าว่าจะจุดธูปเสี่ยงทายนำจ้า
โอ้เอาเอาเอา เดี๋ยวรอธูปเสี่ยงทายกับแอดใหม่นะครับผม
จ้า ของเรา
แมนแมน มาเจอกัน เอา อาจารย์สามารถครับผม สวัสดีครับอาจารย์สามารถสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
โอ้วันนี้มาน้ำกันนะครับผม
มาด้วยกันครับ
มาทำบุญ
วันนี้มากราบปู่พระนาไฮนะครับ
ครับ ครับผม
วัดณสถานที่แห่งนี้ก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับท่านผู้ชม
ครับ
ครับศักดิ์สิทธิ์นะครับวันนี้ก็เลยเดินทาง มาทำบุญมากราบพระ
ครับผม
ไหว้พระนะครับ ที่วัดปู่พระนาไฮครับ
วัดปู่พระนาให้นะครับมาขอพรขอโชคขอลาภ นะครับ ขอการเงินการงานคุณ คุณหน่อยๆ กราบปูไปเนาะปูหน่อยๆนะกราบกราบปูยัง กราบปูกราบปู
ระหว่างนั้นคนตกไอ้ไอ้โหลแก้วเยี่ยมไปดู โหลแก้วยังร้อนแตก
อันนี้ยังนี่อันนี้นางนี่
เอามาไปเล่น
เอาไปให้แม่เด้อ เงินผู้ใดเนี่ยเงินผู้ใดเนี่ย
ต้มเล็กเก็บเลยไม่ไป
มีมีถูกบ่แอดไหม
มีถูกเสียงไทายอยู่จ้ะ
โอ้ไปรุ่นกัน
มีถูกเสียงไทายบ่แม่
เดี๋ยวไปลุ้นกันอยู่ด้านล่างนะครับผม
เขาว่าหอจุด หอเป็นคนจุดดู ได้ค่ะ เอ้าหลายหรอกเถอะ
เอ้า คือดังดีแท้ อืม คือดังดีแท้อันนั้นอยู่ซื่อๆมันก็ดังเอง
แม่มันดังเองทุกรอบเลยเด้ แต่เบิ่งสิดังอีก
ฮอด
อีแม่ไหมคือบ่จุดเทียน จุดใส่เทียนจ้ะเนาะ
นี่ดังอีกแล้ว
ขอยังแอดใหม่นี่ขอยังนี่
รัฐบาลไทยจ้ะ
โอ้รัฐบาลไทยแอดใหม่ขอที่ วัดหลวงปู่พระนาไฮนะครับ
คือดังอยู่ตลอด
คือดังอยู่ตลอดด้วยนี่
เรียกทาง
อืมเพิ่นให้เอารับพรอยู่เด้นี่ ออกมาแล้วหนึ่ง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 อะไรเอ่ย หนึ่งมาแล้วนะครับ หนึ่งมาแล้ว หนึ่งมาแล้วนะครับผม หนึ่งน่าจะเป็นหนึ่งสองนะครับเอาเดี๋ยวกลับมาดูอีกรอบนะครับผม ได้ยินเขาว่าว่าแอดใหม่ฟันดีเด้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเรียกแอดใหม่มาสัมภาษณ์ให้นะครับ แอดใหม่แอดใหม่ อันนี้อันนี้ ได้ยินว่าฝันดีมาบอกสู่ฟังเนี่ยฝันบ่ ฝันบ่ ถามแอดใหม่ก่อนเอาไปรุ่นตัวเลขน้ำกันนะครับ ลุ้นแนวทางด้วยกัน แอดใหม่กำลังมาแล้วตรงนุยตรงนุยตรงนุยมาแล้ว ตุยนุยตุยนุยมาแล้วแอดใหม่ โอ้ จังสีรัน ไอ้สีรันนี่ยังตกเทกันเนาะ
ว่างในแอดกะ
ได้ยินข่าวว่าฝัน ฝันว่าฝันดีบ่
ฝันดีจ้ะ
คือว่าพากันฝันดีหมดครอบครัวเดี๋ยวมาบอกสู่ฟังแหน่
ฝันดีอยู่เด้จ้ะ
ฝันว่าจั่งใด ฮะ
หึ
ฝันว่าจั่งใด
ฝันเมื่อคืนนี่
ว่า
คืนแรกฝันสองคืนติด
อืม
คืนแรกฝันว่าที่แรกเสียงเลขอาจารย์สามารถเลขกุฏิเฮียนเนาะ
อ๋อ
เสียงศูนย์หนึ่งคันมันสิออกนี่ให้ลาฝันเห็น เจ้าของผู้เพิ่นพาไปเอาเด้อระวังสิ บัดนี้ได้ฝัน
อืม
ฝันว่าไปวัดไสบุ ไปไปวัดแล้วแล้วบัดทีนี้เจ้าของก็เลยไปเฮียเฮียน ไปไปเห็น ไปเห็นพ่อใหญ่นั่งอยู่ พ่อใหญ่ผู้ที่ตายไปน่ะ
อืม
ผู้ที่เสียไปน่ะ เพิ่นเลยไปนั่งนั่งกินข้าวอยู่นั่นล่ะ พอที่นี่เราเลยไปกราบเพิ่นเพิ่นเลยเอิ้นหลากินข้าวนำคนหลายหลายเด้ออยู่ในวัดนั่น
อืม
หลายคักหลายแน่ บัดที่นี่เลี้ยวไปทางพุ่นอาจารย์สามารถย่างมา ย่างมาแต่ทางพุ่นน่ะ
อืม
นั่นล่ะจ้ะ
จ้ะ อ๋อ
คืนแรก
ฝันเห็น
บัดที่นี่คืนที่สอง
อ๋อ
ฝันว่าแอดกาไปอีหยังบุขี่รถคันดำไป
อืม
ขี่ไปแล้วปะนี้แอดผันอยู่เฮียนเอื้อย อยู่บ้านอันนั่นนหงหั่นล่ะ ไปเล่นน้ำหลานมาที่นี่แอดกาเห็นอยู่ผันบ่จอดเอา
อืม
เออบ่จอดเอาล่ะก็บ่เอิ้นบ่ขี่บ่ขี่ระวังสิล่ะก็เลยกับคนท้องก็เลยย่างไปกับคนท้อง
อืม
ป้าเฮาย่างเอาว่าซั่นบัดที่นี้เป็นคลองน้ำอยู่ร้านค้า ร้านค้าบ้านมีไส้ มันเป็นคลองน้ำเจ้าของก็พากันเก็บบักหอยเก็บเอาเก็บเอาเต็มกะคุอยู่ บัดนี้คนท้องก็พากันลงไปเก็บบักหอยอยู่ในน้ำ พากันซ่าวเอาซ่าวเอาซ่าวเอาคนท้องนี่จนได้ใส่โส้นเสือมาสิ
อืม
ได้หลายคักใส่โส้นเสือมาบัดนี้เอามาเทใส่กะคุ มันเต็มบักหอยน่ะเรียงกันลายสายเป็นแถวเลย หั่นล่ะ
ฝันว่าได้บักหอย
จ้า
อืมโอ้บ่แม่นเลขอาจารย์สามารถสิเข้า
ล่ะสู้ก่อนนี่ก็ฝันว่าไปเอาบักหอยกับอาจารย์สามารถ
เข้า
อาจารย์สามารถยืนอยู่ข้างเทิง หน้าเลขเราก็อยู่บนตัว
นั่นแหล้ว
งวดก่อนนี่
อืม
ได้พากันเว้าอยู่
มาหอนลงคลิป
จ้า
มันได้ไม่ฝันเห็นผู้ใดเนี่ยแม่นเลขถือผู้นั้นเลย
จ้า
เรียน
นั่นล่ะเพราะว่า เพราะว่าฝันเห็นอาจารย์สามารถเมื่อคืนก็เมื่อก่อนนี่
สองคืนติด
ก็ฝันแม่น ได้บักหอยแล้วแล้วอันค้นคืนค้นคืนเนาะ
อืม
คืนนี้ก็ฝันว่าได้บักหอย
อ่า
เพราะที่ว่าค้นคืนค้นคืนน่ะคืนนี้เด้อ
อ๋อคืนนี่เมื่อคืนนี่
จ้าเมื่อคืนนี้
อ๋อ
ฝันได้เต็มกะคุค้นทองน่ะหอบส้นใส่ส้นเสือมา
อ่า
แล้วบัดที่นี้เอามาใส่กะคุบักหอยมันเป็น ต่อแถวกันยาวลายสายเลยบ่เป็นหน่วยบ่เป็นกระเจิดกระจางเด้เป็นยาวเลยบักหอยมันต่อกันน่ะ
อืม
นั่นล่ะจ้ะ
อ๋ออ๋อขอบคุณแอดใหม่โอ้ยออกแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วตัวเลขออกมาแล้วเบิ่ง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  คือกบตัวน้ำนี่ละ กบต้นน้ำเบิ้งเบิ้งเบิ้งคือกบต้นน้ำนี่แหละตัวเลขกันไหมนะ
คือเป็นจั่งซี้
เออวะ
หนึ่งสองสามนะครับหนึ่งสองสามกบต้นน้ำท่านนะ หนึ่งสองสามนะครับต่องวดของแอดใหม่
รวมไม่สี่หาหกไหมวะ
หนึ่งสองสาม
สี่หาหก
สี่ห้าหกอืมหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มิริน
แอดใหม่เสียงเซมซี่ได้ได้ยี่สิบเจ็ด
แม่จ้ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเขียน
อยากเตรียมเตรียม
มักอยู่เด้ สองเจ็ด
เสียงเซียมซีได้สองเจ็ดเนาะ
จ้ะ
อ่าบอกให้
สองเจ็ด
เสียงเซียมซีได้สองเจ็ดนะครับผมจุดธูปเสียงทายได้หนึ่งสองสาม นะครับผม เอฟ ซี ท่านไหนที่ชอบก็พิจารณาดูได้นะครับย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางชอบจัดขัดผ่านนะครับผม
ไปเข้าไป
สำหรับคลิปนี้แอดขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ